สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับวันนี้ก็มีรถดีรถสวยๆนะครับผมหนึ่งคันมานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอแจ้งชื่อรุ่นนะครับผมคันนี้ก็เป็น Isuzu All New D-Max นะครับผมอันนี้เป็น All New โฉมแรกเลยนะครับเป็น All New D-Max สี่ประตูนะครับผมเป็นตัว Highlander ยกสูงนะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซีได้เป็นตัว Z เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบเครื่องยนต์เอ่อ VGS นะครับเป็นระบบเทอร์โบแปรผันเสียงมันก็จะดังแบบหวานหูนิดนึงนะครับ ด้านหน้านะครับผมรุ่นนี้นะครับดีไซน์ All New โฉมแรกก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมกระจังหน้าโครเมียมอ่ามีไฟตัดหมอก ด้านล่างนะครับผมก็ถ้าต่อจากตัวนี้มันก็จะเป็นไฟ daylight นะครับผมแต่รุ่นนี้จะเป็นไฟตัดหมอก อ่า เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับคุณลูกค้าลองดูผิวสีนะครับลองดูสภาพโดยรวมว่ารถปี สิบสอง เนี่ย มันสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็ได้แบรนด์สีขาว อ่าหนึ่งอย่างแล้วได้สีขาวด้วยได้สี่ประตูได้ตัวสูงโอ้โห แล้วก็เดี๋ยว ราคาเนี่ยเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูเรื่องช่วงล่างกันบ้างนะครับผมมาดูเรื่องล้ออันนี้ล้อเราก็ เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้หนึ่งชุดนะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้หนึ่งชุดอ่า เท่ๆกันไปเลย นะครับยางก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็ขนาดยางนะผมก็จะเป็นขนาด สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นิ้ว นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ดูซุ้มล้อกันนะครับผมซุ้มล้อก็ ดำนะครับผมดำดูดี สีเดิมๆนะครับผมสภาพเดิมๆเลย อ่าโอเคครับผม แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็ไฟเลี้ยวนะครับผมจะดีไซน์มาอยู่ตรงมุมกระจกนะครับกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอ่าชุดมือเปิดนะครับก็จะเป็นชุดมือเปิดโครเมียมรอบคันนะครับผมแล้วก็คันนี้ได้ติดตั้ง ที่กันรอยนะครับผมกันรอยตรงมือเปิดตรงนี้นะครับเป็นโครเมียมตรงรุ่น All New Isuzu อ่าแล้วก็คิ้วกันศาสตร์ด้านบนนะครับ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมตรงรุ่น All New เลย มีบันไดข้างนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนท่อไอเสียมานะครับแต่ว่ายังเป็นเครื่อง เอ่อทุกอย่างมันยังเดิมๆหมดเลยนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนท่อไอเสียมานะครับก็เป็นท่อไอเสียลงหน้าเพลา นะครับสภาพท่อก็ยัง ดูดีอยู่เลยนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้และเสียงนี้แบบ เพราะมากนะครับผมเสียงนี้ไพเราะเสนาะหูมากเลยอ่า ช่วงล่างตัวถังนะครับผมชัสซีรถก็ยังไม่ผุไม่อะไรเลยนะครับผมก็คือตามอายุการใช้งานนะครับก็ถือว่าเจ้าของเดิมก็ใช้มาดี อ่ะโอเคครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันฝั่งนี้นะครับผมดูกันฝั่งนี้ ก็ด้านท้ายไม่มีอะไรนะครับผมก็มี กันชนนะครับก็ต้องการก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมรุ่นนี้ก็คือเป็นตัว แซด วี จี เอส นะครับ
ยังไม่มีกล้อง
ยังไม่ถ้าเป็น แซด วี จี เอส ดี วี ดี เราถึงจะได้จอได้กล้องนะครับผมถ้า แซด วี จี เอส ธรรมดาก็คือจะไม่มีจอไม่มีกล้องนะครับ
อันนี้ได้เลยราคาที่ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคุณลูกค้าจะได้ราคาที่ถูกมากเลยนะครับยังไงก็คุณลูกค้านะครับผมให้ให้แนะนำนะครับก็ไปเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับผมแล้วก็ติดกล้องเองต่างหากก็ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันจะถูกกว่าแต่ถ้าเป็นของที่คุณลูกค้าเอามาจากศูนย์เนี่ยมันก็จะแพงไอ้รุ่น ดี วี ดี นะครับราคามันก็จะก้าวกระโดดขึ้นไป อ่ะมาดูด้านนี้นะครับผม ด้านนี้กันบ้าง
เครื่องยนต์เท่าไหร่เป็นเครื่องยนต์อะไร
เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ อ่าโอเคครับผม
อันนี้สีเดิมสูงเลยนะคะ
สีเดิมๆเลยนะครับผม ก็สำหรับรถมือสองนะครับผมที่ปีลึกๆหน่อยก็ การเคลียริ่ง ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่รถทุกคันของเรา มีการตรวจสภาพทุกคันนะครับคุณลูกค้าหายห่วงได้เลยครับผม อ่ามาดูภายในนะครับผมภายในก็จะได้เป็นของเดิมนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อันนี้เราก็เจ้าของเดิมนะครับผมเขาทำที่หุ้มหนังมานะครับเราก็ไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใดนะครับก็ยกให้ลูกค้าไปเลยอันนี้ก็ ดูแลดีรักษาง่ายนะครับตามสไตล์เบาะหนัง
เน้นย้ำว่าเป็นรถปีสิบสองนะคะ
ใช่ครับผมเป็นรถปีสองพันสิบสองนะครับก็ภายในไม่ช้ำนะครับยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้อีกยาวๆเลย ก็ดูตามขอบประตูนะครับผมแนวประตูต่างๆนะครับก็ยังอยู่ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูด้าน หน้ากันบ้างนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับผมเพื่อที่ว่าพอดีไมค์อยู่ฝั่งนี้นะครับคุณลูกค้าได้ยินเสียงเครื่องไปด้วยกัน เสียงเพราะมากๆเลยนะครับผมเสียงเพราะมากเลยนะครับ อาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่าไมค์อยู่ที่ผม อ่ะโอเคครับผมก็คร่าวๆพอนะครับผม
อันนี้ไม่มีปัญหากับเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วง อ่ะแล้วก็มาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็เป็นเบาะหุ้มหนังเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่าเจ้าของเดิมเอาเหมือนซื้อที่หุ้มมาหุ้มต่างหาก นะครับผมก็คือเป็นที่หุ้มแยกต่างหากอ่าแล้วก็มีปูพรมด้านล่างนะครับแต่นี้ไม่ใช่พรมแดง ใช่ครับผม รถทุกคันได้ผ่านการตรวจหมดเลยนะครับอ่ะแล้วก็พวกเอกสารนะครับผมคู่มือ book service อยู่ครบนะครับ อ่า
บุ๊กสายลื้อนะคะ
<laughs> คู่มือนะครับผม แล้วก็พวกสมุดรับประกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นซีดีนะครับผม คอนโซลด้านบนนะครับ คอนโซลด้านบนก็จะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆเลย เอ่อแล้วก็สำหรับ All New โฉมแรกโฉมนี้นะครับ คุณลูกค้าก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ มันก็คือเหมือนเหมือนเป็นการ เป็นรุ่นทดลองที่ว่าเขาผลิตขึ้นมานะครับสำหรับโฉมเนี้ยรุ่นเนี้ยมันก็จะ ยังไม่มีแอร์แบ็กคู่หน้า แต่ว่าจะได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส เข้ามาแทนนะครับ แต่ว่าบางคันที่ ได้ ถุงลมนิรภัย แต่ว่า ก็จะยังไม่ได้เบรก เอ บี เอส นะครับ มันแล้วแต่คันที่ว่าเขาผลิตมา
ก็ลุ้น
แล้วก็อ่ะมาดูระบบเกียร์นะครับผม ระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบ ห้า เกียร์ธรรมดานะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์ ก็ราคาถูกเราก็มีมาให้แล้วนะครับผม ก็รุ่นเนี้ย ถามว่าทำไมรุ่นเนี้ยถึงเอาเข้ามานะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับผม ขายดีมากเลย เพราะว่าราคามันไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเป็นปีใหม่กว่านี้ขึ้นมา แล้วก็ได้จอได้กล้องอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ราคามันก็จะก้าวกระโดดขึ้นไปนะครับ ยังไงก็คือคุณลูกค้าขับรถไปไหนมาไหนเนี่ย เขาก็ต้องเห็นว่า เอ้ย อย่างน้อยมันเป็น all new อย่างน้อยมันเป็นสี่ประตูนะครับ
นะคะ
ไม่ต้องดาวด้วย
โอ้โห
นะครับ ราคานี้ รีบเลยนะครับผม อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ คุณลูกค้า
ได้ค่ะแล้วดูรอบๆพวงมาลัยด้วยนะคะ ว่าใช้ใช้ก็
อ่าได้ได้
ดีนะคะ สำหรับลูกค้าเดิม
อ่า เลขไมล์นะครับผม วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยกิโลพอดีเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยกิโลพอดีเลยนะครับ ยังไม่ถึงแสนห้า นะครับ ยังไม่ถึงแสนห้า แล้วก็ เอ่อ ซื้อเราก็เข้าศูนย์บริการ KR Smart Car ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ระยะทาง หนึ่งหมื่น กิโล เป็นรถปี สองพันสิบสอง
เลขไมล์เท่านี้ถือว่าโอเคนะคะ
อ่า ใช่ครับผม แล้วก็พวงมาลัยนะครับผม ก็หุ้มหนังอันนี้ ก็สำหรับอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องเล่นแบบสองดินนะครับ แต่ว่า มันยังไม่มีจอ ยังไงก็คุณลูกค้าได้แนะนำนะครับ เดี๋ยวสมัยนี้ก็มีพวกจอ Android อะไรพวกนี้นะครับ ก็มันก็จะใส่ได้พอดีเบ้านี้เลยนะครับ จอใหญ่ๆกันเลยทีเดียว
หรือถ้าอยากได้โทรหาคุณฟุกได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวดูเป็นของแถมให้ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะดูเป็นจอ
ได้เลยครับผม อ่า
Android นะคะ
ใช่ครับ ก็ลองมาคุยกัน
ก็โทรมาหาคุณฟุกได้เลย
ส่งมาได้เลยนะครับผม เบอร์ก็ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ้คันแต่งซิ่งๆนะครับผมอันนั้นก็ลูกค้าก็ยังไม่เคยเห็นรถอันนั้นก็มาจองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานลูกค้า
เยอะมาก
ลูกค้าอยุธยานะครับอันนั้นก็คือติดตาม YouTube ตลอดนะครับก็ จอง Revo Cab เรียบร้อยแล้วนะครับที่ที่ที่ไลฟ์กันก่อน
อ่าสวัสดีลูกค้านะคะ อยู่ที่อยุธยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็อาจจะจำได้นะครับยังไงก็คือลูกค้าก็ถามว่าทำไมเวเอ่อคลิปมันไม่ค่อยแจ้งเตือนก็คือเมื่อวานก็เลยทำให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ
นะครับ อ่าใช่ครับผมก็แจ้งลูกค้าเรียบร้อยอ่ะมาดูเครื่องยนต์เรากันต่อนะครับผมก็แบตเตอรี่นะครับผมเปลี่ยนใหม่หนึ่งลูกนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่หนึ่งลูกแล้วก็ อะไรดีอ่ะอ่ะอันนี้เป็นเครื่องยนต์ยูโรสามนะครับเครื่องยนต์ยูโรสามอันนี้ก็จะเป็นฝาฝา ดี ดี ไอ VGS Turbo นะครับยูโรสามนะครับผมกรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านบนแบบนี้ นะครับผมแต่ถ้าเป็นเครื่องยูโรสี่นะครับกรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านล่าง แค่นี้เอง
อันนี้รถปีสิบสองนะคะ
อ่าถ้าเป็น All New โฉมแรกนะครับผม All New สิบสอง สิบสาม ไปจนถึงสิบสี่ต้นปีนะครับผมหรืออาจจะเป็นสิบสามปลายปีนะครับที่ว่าจะมีเครื่องยนต์ยูโรสามนะครับผม ถ้าเครื่อง ยู สี่ ก็จะเป็นประมาณปีสิบสี่ สิบห้านะครับผมหรืออาจจะเป็นสิบสามปลายปีที่ว่ามันหลุดๆออกมาแล้วนะครับ
แผ่นกันความร้อนยังอยู่ดีเลย
อ่าแผ่นกันความร้อนอยู่ดีสภาพเดิมนะครับแล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส อ่าตามที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้
คือยังเงาๆอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับสภาพดีมากเลยนะครับหม้อน้ำอะไรพวกนี้อาจจะ เช็คระยะ service มาให้เรียบร้อยนะครับผมก็สังเกตได้ตามท่อยางนะครับผมเนี่ยท่อยางมันก็ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับผมสภาพก็ยังอยู่ดี นะครับ สภาพยังอยู่ดีมากเลย อ่าเนี่ยให้ดูตามข้างเครื่องต่างๆนะครับคุณลูกค้าไม่มีรอยหยดรอยเยิ้มอะไรเลยนะครับ สภาพเขาดีจริงๆและ ดีจริงๆ <laughs> คือมันดีนะครับคุณลูกค้า อ่าแล้วก็นี่
มีรับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าแผ่นเพจ แผ่นเพจก็อยู่ที่เดิมนะครับแบตเตอรี่มีรับประกันนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนที่เรานะครับผมถ้าออกไปแล้ว แบตมันเสียในระยะรับประกันแล้วก็เอากลับเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าของเราก็ต้องส่งแบตไปเคลมเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว
ราคา
แจ้งราคากันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแจ้งราคากันเลย
ก็เดี๋ยวมาย้ำกันอีกทีว่าคันนี้มีข้อดีอะไรบ้างและได้อะไรบ้าง
อ่าได้เลยนะครับผมอ่ะคันนี้นะครับผม All New ปีสองพันสิบสองนะครับ สี่ประตูราคาอยู่ที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับไม่ใช่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับคุณลูกค้า ห้าแสนกับ เก้าพัน บาท
เกือบสี่แสนแล้วนะคะ
อ่าราคานี่ก็ตีไปประมาณ ห้าแสน นะครับผม All New สี่ประตู ห้าแสน เองได้ตัวสูงด้วยนะครับเป็นตัว Highlander
เป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ สองจุดห้า แซด วี จี เอส นะครับ เป็นระบบ เอ่อ เทอร์โบแปรผัน นะครับ เสียงมันก็จะเพราะมากๆเลยเวลาทำท่อพวกนี้นะครับ
เป็นรถปีสิบสองนะคะ
อ่า
รถปีสิบสองจดทะเบียนใช้งานปีห้าห้านะคะ
ใช่ครับผม
อ่า คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์สองพันห้าร้อยซีซีนะคะ
อ่าประมาณนั้น
เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ
นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยกิโลนะครับ ยังไม่ถึงแสนห้าเลย
ค่ะเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดฟรีดอกเบี้ยนี่น่าจะหกเดือนแรกน่าจะตกอยู่ประมาณ แปดพัน
แปดพันกว่าบาทประมาณเนี้ยนะครับผม เจ็ดพันปลายปลายแปดพันเงี้ย ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ พอดีอันนี้แบบเราคุยกันคร่าวๆ
ได้อะไรบ้างนะคะ
อ่า ได้อะไรบ้างนะครับผมก็คือเนี่ยจะเป็น ชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟสปอตไลท์ อ่า ไฟตัดหมอก แล้วก็กระจังหน้าเงานะครับผม ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ หนึ่งชุด แล้วก็ได้ท่อหน้าเพลาด้วยนะครับผม แล้วก็เบาะหนังด้านในนะครับ ประมาณนี้
ภาษีพรบเสียไหม
เดี๋ยวต่อให้เลยนะครับผม ถ้าขาดต่อก่อนได้สามเดือนนะครับผม เดี๋ยวเราต่อให้
คันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้ไหมคะ
ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม เริ่มต้นที่ไม่ต้องดาวน์นะครับผม ถ้าต้องการ ของเพิ่มเติมหรือว่าต้องการราคาที่มาพิเศษกว่านี้ โทรเข้ามาคุยนอกรอบได้นะครับผม
เบอร์นิดนึง
สำหรับเบอร์ติดต่อส่วนตัวนะครับผมก็ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สี่สี่เก้า ห้าสี่สี่ห้า นะครับผม ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่เก้า ห้าสี่สี่ห้า นะครับผม โทรเข้ามาได้เลยนะครับถ้าโทรเข้ามานะครับผม
ขอเบอร์
ขอราคาพิเศษกว่านี้ก็ได้นะครับผม ลองโทรมาคุยกันนะครับ ตามที่คุยกันเลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถูกใจท่านใดก็โทรเข้ามานะครับ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจก็รอคันต่อไปก็ได้นะครับผม เรามีรถให้เลือกกว่า สองถึงสามร้อย คันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ